มาเที่ยวสนามวัวพี่น้องเบิ่งงัวแหน่ ป๊าด บ่ค่ะ อยากได้เด้จักยี่สิบโต
คือไปย่างย่างเบิ่งราคานี่นี่
รถออกก่อนเพิ่นว่าอย่าเพิ่งเข้ามา หลายเป็นตาหน่าย
มื่นห้าร้อย
งามแท้
สวยเรามื่นห้าร้อย
หมื่นหมื่นห้า
มื่นห้าร้อย
โอ้
ผมประกันตรงนี้ให้สู้อย่าง หน้าผากเบิ้งเกิ้ง
โอ้ตัวผู้ตัวนี้
ตัวแม่
โอ้ยเป็นหยังคือลมแท้หั่น
เออรู้ว่ามันดื้อ
โอ้
นี่ตัวแม่นี่ครับ
อ๋อแม่ตินี่
เอ
ย่างเมืองก่อนย่างเมืองก่อนเดี๋ยว
งามอยู่ งามอยู่เนาะ
สั้นดีคืออย่าง
โอ้ยอย่าพาเขาไปลึกหลายเถอะเว้ย ย่านไหมย่าน
ได้บ่เจ๊
ฮะ
ได้บ่
บ่บ่บ่ท่านนั่นนั่น
เมียแม่สาวงามเด่น ใจดี
ตรงตรงตัวแม่ดินี่ หมื่นหาพะนะมาหันตัวน้อยๆอันนี้ตัวนี้สิว่าเป็นแสนพุ่นบ่นี่
ผมหลอกเราก็จะว่าจะสั่งอยู่ซื่อๆซื่อ
บ่เว้าอยู่กับเจ้าหวะ นี่แต่ตัวงามพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว ว่าแม่ตัวนี้ ตัวนี้แล้วถ่ายมันงาม ตัวนี้ก็ถ่ายงามอยู่แต่ว่ามันหันสิหลายแม่แล้ว หลายลูกแล้ว
เลือกเอามาก็เลยเลือกเอา
เอาบ่ทันได้บ่ทันได้นั่นดอก
เดี๋ยวไปบ้านอะไรครับ
คะ
ไปบ้าน
โอ้ยมาตาร้อยเอ็ดพุ่น
มาตลอดเอ็ด บ่ทันพิจารณามันยัง
เออ
ย่างเบิ่งเขาก่อน
จังสี่เพิ่นคือสิเป็นตามแพงเนาะราคาเพิ่น โอ้ยหลายเป็นตาหน่าย อย่าเข้าไปลึกหลายอย่าเข้าไปลึกหลาย ไอ้ไอ้ไอ้ ข้อยย้านงัวชน
ตัวอย่างมันยังไง
<laughs> อยากได้งัวแต่ว่าย้านงัวชน
ชื่อยังไงเนี่ยสาว
อ๋อบ่ทันได้
น้อยเขาขายแล้วเนี่ยเขาขายสี่พันกว่า
ตัวใดขายสี่พันสีขาวนี่
นั่น
อ๋อตัวน้อยนั่นอ๋อ
เออ ก็เป็นตะเลี่ยงนี่ดอก ว่ามันปลานมแหละเงินเน่าหน่อยๆซื้อที่ว่ายาซ้ำมากินบ่เบิด
เออแม่นอยู่ อืม
ใหญ่ไปเอาขายไป
โอ้
นี่บ่อยู่ว่า
หลายอีหลีงัวเทิงงัวเทิงคนมาซื้อพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจ้ะไอ้ตัวนี้คืองามแต่สีแดง ว้าตัวนี้งามอีหลี
เออหมื่นสาม
อี หมื่นสามติ
เออไปซื้อแม่มัน้
โอ
โอ้มันจะเสียหมื่นสามจะได้กันบ่ได้กันไหนบ่ฮู้เพิ่นมาทันมามา
โอ๊ยโอ๊ย แต่ว่าตัวนี้คันหมื่นสามก็เป็นตาอยากเล่นอยู่
เออ
แม่แม่มันเท่าไหร่แม่มัน
นี่เพิ่นหมื่นสาม
แม่มันเนี่ย
เออ
แม่หมื่นสามลูกหมื่นสาม
เออ
โอ้ลูกก็หมื่นสามแม่ก็หมื่นสาม
เออ
แม่เพิ่นได้จักลูกแล้วนี่
แม่ในเราบ่สามกับบ่เกินสี่หรอก
โอ้
เอานี่เพิ่นสิเอาบุยมันเอาแล้วบ่
เอ้ยข้อยย้านงัวเอ้ยนี่นี่ไอ้ซัมมาวินนี่ตัวนี้ <laughs> มีฮอดควายพี่น้องงัวก็มีควายก็มีแต่ว่าควายสิมีน้อยกว่างัวเนาะสนามใหญ่อุดสนามไอ้บ้านส้มป่อย จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องอำเภออุทุมพร พอดีมาอ่านเอ้ยอยากได้ตัวใหญ่ๆนี่เด้นี่เงินเงินสิบ่มีงามหลายเนาะ
ครับ
โอ้เงินคือสิบ่สู้ไหวเลย <laughs> อ่ะโคนนั้นงามแท้นั่น ฮะ โอ้งามอยู่งามอยู่ บ่ทันได้ตัดสินใจปานใดดอก ตัวนี้อ่ะ โอ้ หมื่นสิบแปด ตัวเนี้ยหมื่นสิบแปด อืม แล้วตัวนี้เหรอ ลองซองน้ำกันเลยเนาะนี่กันใส่งัวเทียมเกียน ตัวผู้ทั้งคู่ งัวผู้งัวผู้ที่ถูกต้องงัวแม่เนาะ เบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นตีตีขามันนี่หยังเบอร์สองนี่ มีงัวมี ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
ไปนี่นะครับเจเจไปนะครับ
เอาเอาได้แล้วเต
ค่อยค่อยค่อย
ได้แล้วเตเนี่ย
ขายเลยครับ
โอ้เด้
ดีขามา
เท่าไดด้านนี่ สองตัวนี่
ขายไล่ละพวกมือแล้วไล่ละแปดเก้าพัน
โอ้แปดเก้าพันก็เป็นตาเอาอยู่นี่ไปเลี้ยงเอา อืม สนามงัวสนามงัวพี่น้อง มาแล้วก็โอ้ยอยากมีเงินล้านเงินแสนนำเพิ่นเด้
ไปจะไปชมนะครับ
สิได้ซื้อเด้ อย่าพาเอางัวเพิ่นขายแล้วนะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละจ้าขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปสนามงัวมามาเที่ยวสนามงัวพี่น้อง